สวัสดีครับพบกับช่องช่างตุ้ยอีสาน chanal ครับวันนี้พาลงมาดูรถไถช่วงบ่ายๆเย็น ตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ แดดยัง เปรี้ยงๆเลยครับ ลงมาดูรถไถ ไถนานะครับ บรรยากาศยามบ่ายแก่ๆนะครับ นกกระยางเต็มเลยครับ นี่ครับลักษณะ ด้านนี้ไถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทางนี้ยังไม่ได้ไถอีก หลายไร่อยู่นะครับ เป็นไรเนาะยึกยักยึกยักรถไถ แดดร้อนครับไม่มีร่มอยู่เลยครับ อันนี้ เครื่องห้าสิบแรงนะครับ รถไถแรงแต่ว่าคนขับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับวันนี้แดดร้อนครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ฟังเสียงรถไถเป็น อันนี้ผานสี่นะครับไถผานสี่ คนขับยัง ขับไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารถไถ เพิ่งจะดาวมาซื้อมาใหม่ ปีนี้นะครับได้ไม่กี่เดือนแล้วครับ กำลังหัดไถครับ นกกระยางก็มาหากิน แมลงนะครับ ครับกลับลำครับกลับลำ ไม่แน่ใจว่าแถวบ้านเพื่อนๆเริ่มไถกันหรือยังครับ ตอนนี้เดือนปลายเดือนเมษาแล้วครับ ฝนก็ใกล้จะมาแล้วนะครับ กำลังไถนิ่มเลยครับดินครับตอนนี้ ด้านโน้นอีกคันหนึ่งนะครับอันนู้นฟอร์ดนะครับ ไม่รู้กี่แรงเหมือนกัน นู่นครับคนละบิ้งคนละเจ้าครับ อันนี้ยึกยักยึกยักครับ <coughs> มือใหม่หัดขับนะครับ ก็ถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ลงพันสี่นะครับ สงสัยต้อง ให้ กระชากใหม่ครับอ๋อมันเป็นที่ไอ้ สามเหลี่ยมครับตรงนั้น ที่มันไม่ได้ฉากนะครับ ถอยยาวกระชากใหม่อีกทีนะครับ ร้อนครับ นี่ครับบรรยากาศ ทุ่งนานะครับ แดดครับ ท้องฟ้า เนี่ยสุดลูกหูลูกตานะครับทุ่งนา บ้านเรานะครับ วันนี้อากาศร้อนมากครับ นี่ขนาดสี่โมงเย็นแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขาจะพาไปชมทางโน้นรถไถใหญ่นะครับ แดดร้อนจัดเลยนะครับวันนี้ครับ นี่ครับดวงตะวันนะครับ สุดลูกหูลูกตาแล้วครับทุ่งนา เหลือจักรอย <laughs> ตัดหัวงานนะครับ ไถไม่ตรงเลยช่าง มือใหม่ แดดร้อนครับโทรศัพท์ร้อนด้วยครับตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศรอบนอก นี่เราก็ไถไถจะหมดแล้วนะครับ ชมไปเรื่อยนะครับ สงสัยจะเสร็จแล้วครับ ก็ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าตอนนี้ สงสัยจะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ ร้อนมากครับ เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่างตุ้ยอีสาน chanal ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ